อยู่มาเก๊านะโดนปรับเงินทุกวันอะเงินเดือนไม่รู้โดนหักอะไรไม่สนใจนะคะเข้าคาสิโน แต่เข้าอยู่อาทิตย์นึงแล้วก็เลิกเลยเพราะว่าเสียหนักเสียหนักคือหนูเป็นคนที่เก็บเงินสดอยู่ที่บ้านตลอดเยอะมากเลยเวลาลูกค้าให้ทิปอะไรเงี้ย เงินหมดบ้านนะคะ เปิด8แล้วก็8มาดีๆเลย ตาม player ก่อน ตาวัดใจอีกละอ่ะหนูตาม player เนาะพี่174เนาะหนูก็ว่าเป็น player ไปอยู่มาเก๊าสนุกนะแต่ว่าคาสิโน บางที่ก็ไม่ได้เข้าเพราะว่าทำงานนะเขาบริษัทเก็บพาสปอร์ตไว้ตอนนั้นบริษัทปล่อยให้เอาพาสปอร์ตไปทำวีซ่าไงไปทำเบิร์ไปทำไป work นะคะ ก็เลยไปเข้าคาสิโน นั่นแหละเข็ดเลยไปการไปมาเก๊าทำให้หนูเลิกเล่นบาคาร่าเลิกเล่นบาคาร่าไปนานเลยอะ player ค่ะ แล้วสมัยนั้นแบบเราเด็กๆเนาะเราดูไพ่ไม่เป็นเรานั่นอันนี้เป็นเราก็เล่นมั่วๆไงแต่พี่สาวอีกคนนึงที่พาไปนางเล่นเป็น คือตอนที่นางพาไปเนี่ยเล่นได้นะเล่นได้ประมาณเป็นหมื่นเลยอะ แต่พอเขากลับไทยแล้วเราไปเองเท่านั้นแหละเราเสียเป็นแสนเลยค่ะ